สบายดี สาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าๆ คือเก่าเด้อ มื้อนี้สาวตาดำก็ว่าจะออกไปหาอยู่หากินยามมื้อเช้าเด้ เพราะว่าบ่ได้พากันไปใส่ตุ้มดักกุ้งตั้งโดนแล้วล่ะ บ่แม่นเป็นทิตย์แล้วบ่ 2 ทิตย์แล้วบ่ มื้อคืนนี้ก็เลยให้บ่าวรันนี่เพิ่นแล่นไปใส่อันตุ้มดักกุ้ง เพื่อว่าสาวตาดำอยากเอามาตำใส่กันกับหมากกอก เพราะว่ามื้อน่ะไปเอาสายบัวกับบ่าวรันนี่ก็เลยได้เก็บหมากกอกมาถุงยางหนึ่ง ก็เลยว่าให้เพิ่นน่ะไปใส่กุ้งมาเพื่อสิได้ตำหรือว่าก้อยกุ้งใส่หมากกอก คิดอยากบ่ได้กินตั้งโดนแล้วล่ะจ้า บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ก็อยากบอกว่าเย็นอีหลีเด้อจ้า ประมาณ 12 องศานี่ล่ะ เบิ่ง ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วเด้ มื้อเช้าหมอกหลายหลาย มื้อเช้านะ ตื่นเช้ามานะ อยากบอกว่าหมอกเต็มเลย สาวตาดำก็ยังบ่ออกมาจากบ่อนอนเด้ ตอนหมอกเต็มนะ เพราะว่าออกมาบ่ได้เด้ เฮาออกมาตากหมอก เฮาสิบ่สบายเด้ สิเป็นหวัดเป็นไอเด้ ผู้เฒ่าผู้แก่สำคัญเด้อ หมอกตกยามมื้อเช้านี้บ่ให้ลูกหลานออกไปตากเด้ เพราะว่าเป็นอากาศชื้นเย็น แล้วมันสิเฮ็ดให้เฮานะบ่สบายเด้อจ้า เบิ่งผู้ ปิ้นมาทางนี้ดอกผักสาวตาดำกะเหลืองเหื่อเต็มอยู่ บ่าวรันนี่เพิ่นนะยังอาบน้ำอยู่จ้า หนาวๆ ก็อาบน้ำ จักมื้อละสาวตาดำสิได้ก่นอันผักบั่วอันนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มก่อยแล้วเด้จ้า นี่ เพิ่นเริ่มล้มไปแถวเดียวกันเป็นจุกเป็นจุกแล้ว แต่ว่าใบยังเขียวแฮงอีหลี นี่ สิเฮ็ดอันส้มผักบั่วกินก็คือสิบ่หวาดบ่ไหวดอก เพราะว่าเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขนาน มีแต่ใบงามๆ ทั้งนั้นเลย เพิ่นมักคือหยังนี่เด้อ ผักบั่วกับอันฝุ่นขี้งัวโคขุนน่ะ นี่ งามอีหลีเด้อ สาวตาดำว่าสิอันคั้นส้มผักไว้ให้บ่าวรันนี่ มื้อใดก็บ่ได้คั้น มื้อนี้ล่ะสิเก็บคั้นให้เพิ่นเสีย อีกบ่โดนก็สิบ่ได้กินแล้วเด้ ใบนะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มลงหัวแล้ว สาวตาดำก็เริ่มสิปะน้ำแล้วล่ะ นี่ เป็นกองะกอง่างค่ะ คือพี่สังนี่เด้อ เมื่อกี้สาวตาดำก็ไปเบิ่งผักบั่วมา ผัดเหลียวมาเห็นกอหน่อไม้ ผัดว่าเฮ็ดอันมะยุมะยะอยู่จ้า บ่เป็นอันหน่อจักเทื่อ บ่ออกแหนงจักเทื่อ ก็เลยว่าสิพันอันนี้เพิ่นลงก่อนนี่ เบิ่งสลูซาบลาบอยู่ คันเฮาบ่ซ่อมอันนี้ออก เพิ่นสิบ่ออกอีกเด้ นี่ ถึงว่าน้ำหมอกจะตกทุกมื้อ แต่ถ้าว่าเฮาบ่ตัดอันแหนงอันเก่าเพิ่นออก เพิ่นก็บ่ออกแหนงใหม่เด้อ นี่ สาวตาดำก็ปีนขึ้นมาฮอดอัน <laughs> อยู่กลางกอแล้วล่ะตอนนี้นะ ได้ย้อนแต่ว่าบ่าวรันนี่เพิ่นอันตัดลำมันลงตอนนั้นแหละ ก็เพิ่นเฮ็ดเป็นบันได เฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นมา ขึ้นมาสำบายเด้อจ้า ป๊าด สละมาคักแท้น้อ มาเปิดร้านอีหยังอยู่นี่น้อ
คือแดดแท้ล่ะ
<laughs>
สบายดีตอนเช้าๆ ครับผม ประมาณ 7 โมงครึ่ง
จ้า
เช้านี้บ่าวรันนี่จะชวนไปยามกุ้ง
โอ้ ถืกใจ
เมื่อคืนไปใส่ไว้ประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละ ไปใส่ โอ้โห หนาวมากเมื่อคืนนะ มาลุ้นกันว่าจะได้กุ้งมาเป็นเมนูเช้าหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนไปดูกุ้ง บ่าวรันนี่ขอเติมกาแฟก่อน
จ้า
เพราะว่าบรรยากาศเช้าๆ เย็นๆ แบบนี้เนี่ย กินกาแฟแซ่บนะครับ นี่โดนัทก็ยังไม่หมดอยู่ 2 วันแล้วครับผม
<laughs>
ไม่ใช่ 2 วันสิ เมื่อวานเนาะเอ้ย
จ้ะ
ไม่ใช่เมื่อวาน วันก่อน
อ้าว
เมื่อวานกินไม่หมด เหลือสองอัน อ้าว หมดวันนี้แหละนะครับ มา นี่ผงโกโก้นี่ เตรียมรอแล้ว โอ้ มาเลย
โอ้โห ต้องกินขนมก่อนบ่ บ่าวรันนี่
ดื่มกาแฟด้วยกันครับผม กับโดนัทแซ่บๆ 2 วันแล้วยังแซ่บอยู่
แตงเป็นจั่งใด หึ เป็นจั่งใด เซาหรือยัง บ่สบายนะ
เป็นไง ไปฉีดยาเมื่อคืน
<laughs> นั่งลงลูก นั่งลง
หายเรียบร้อย
แม่นจ้ะ
เห็นวิ่งเล่นอยู่เมื่อเช้านะ
กินอยู่บ่
กินได้แสดงว่าหาย หายแล้วนะครับ
ไปพ้อยาเข็มเดียวแม่นแล่นเลยจ้า ตื่นเช้ามาพู้ ลงไปหาหลิ้นนำงัวพู้ ดินดองดินดองอยู่ บ่าวรันนี่ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วเด้
แดดเริ่มจ้าแล้วล่ะนะครับ
กุ้งสาวตาดำสิบ่น็อกซะบ่
บ่น็อก
<laughs>
เพราะว่าช่วงนี้แดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม จะร้อนก็ต่อเมื่อประมาณเที่ยง บ่ายโมงประมาณนี้ บ่าย 3 4 โมงก็เริ่มเย็นอีกแล้วเด้
จ้ะ
เข้าท่า
พากันกินกาแฟกินอันโอวัลตินแล้ว แล้วก็ฟ้าวไปอันเอากุ้งเด้จ้า บ่ฮู้ว่ากุ้งสิเข้าตุ้มอยู่บ่ อากาศเย็นๆ แบบนี้ สิพอได้กินย้อนบ่น้อ ป๊าด
บ่ต้องไปนำ
เอา สาวตาดำก็ว่าเพิ่นสิเอาไปนำ
<laughs>
โอ้
ไปครับผม บ่ให้ไปนำคอฟฟี่นะ รถเยอะ เอารถยนต์ไปค่อยไปนำ ไป
สาวตาดำก็บ่ได้มาหม่องนี้แต่เหิงแล้วเด้จ้า นี่อยู่นาคุณย่านี่นะ รู้สึกว่ามารอบนี้เป็นสีเศร้าๆ เหงาๆ จั่งใดก็บ่ฮู้ เพราะว่าแนมไปทางใดก็เห็นแต่ใบไม้หล่นกองเต็มอยู่ แบบว่างเปล่าบ่มีหยังหั้นนะ แต่ก่อนมาช่วงอันข้าวเขียวผัดว่ามาสดชื่นเด้ มาหาฮ่มไม้ใหญ่นะ พอมาช่วงนี้ อุ้ย แห้งกระแด้งคัก หาหยังบ่ละนี่
ผักกะเดายังบ่เป็นดอกเลย
หาแหนมผักกะเดา หาแหนมแนวกินแล้วล่ะ ไป
ใบยังบ่หล่น ว่าจะไปกินกับตำกุ้งแซ่บๆ นะครับ
โอ้โห
ผักกะเดาก็นานเป็นดอกแท้
บ่ฮู้ว่าผักกะเดาปีหรือว่าผักกะเดาอันเดือน
รอบนี้นะ ใส่อยู่สองสระนู้นนะครับ อันนี้สระมีห้าบ่อเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ฝั่งนู้น
จ้ะ
อันนี้นะบ่มีกุ้ง ลุงหนุ่มใส่ตลอด
รู้สึกว่าน้ำแห้งลงบ่นี่
มาใส่รอบก่อนนะ น้ำอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ อยู่ประมาณนี้ อ๋อ แต่ตอนนี้น้ำแห้งลงไปฟึบเลย ไม่รู้จะมีกุ้งหรือเปล่านะครับ
ถ้าลุ้นนำกันจ้า สิพอตำพอก้อยอยู่บ่
มา ให้บ่าวรันนี่ลุ้นก่อน เพราะว่าบ่าวรันนี่เป็นคนใส่เด้
จ้า
อันนี้ไม่ใส่ลึกเท่าไหร่เด้ ประมาณเอว อันนี้แหละ คือเงียบเหงาใช่ล่ะ
<laughs> ว้าว ห้าโตจ้า
<laughs> โอ้ย คือบ่มีเนาะวันนี้เนาะ
บ่าวรันนี่ สาวตาดำสิได้ตำอยู่บ่
โอ้โห เอา ต้องมีสักอันสิ บ่ได้มาใส่นานครับผม เอา ลุ้นกัน
ฟึบ โอ้
สี่ห้าตัวคือเก่า ลุงหนุ่มเอาหมดแล้วบ่
สงสัยอยู่
โอ้ย ลุงหนุ่ม มา บ่าวรันนี่ขอดูอีกสองอัน ถ้าบ่ได้จะให้สาวตาดำเป็นคนดูนะครับ
<laughs> บ่าวรันนี่ต้องให้คนหมาน หัว อูดื้อ
ดื้อ
จึ๊ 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 โอ้
ใส่กุ้งแต่ได้ปลาครับผม
ปลาปากแม่ไข่เด้อ หันท้องเบ่งอึ่งลึง พอดีย่างเลยเด้บ่าวรันนี่
แม่นบ่ มันเข้าไปกินกุ้งบ่โอ้
บ่ฮู้
นี่ นี่มันขาดนี่
อ๋อ
อีหยังมากัดหนูบ่
หนูหยังสิลงน้ำบ่าวรันนี่ เบิ่นกะปูบ่
บ่ ตอนที่เราเอาห้อยเก็บไว้ในเถียงนานะ
อ๋อ จ้ะ
มันเข้าไปกินกุ้ง ถ้าเราเอากุ้งออกไม่หมดเนี่ย กุ้งมันจะติดอยู่ตรงนี้
จ้ะ
แล้วหนูมันก็เข้าไปกินนี่
อ๋อ
เอา พอดีได้ปลาปากไปปิ้งหนึ่งตัวครับผม ขอดูอีกอันนึง
หมาน มา หมาน หมานจ้า ฟึบ
ขอปลาปากอีกสักหนึ่งตัวเด้อ
พูน ได้แล้วก็หยามบ่ บ่าวรันนี่ ฟึบ
บ่เข้าแล้ว โอ้ย
โอ้
ปลาอะไรนี่
ปลาน้อย ปลาหยัง
ปลานิล
ฮะ
สองตัว
ปลานิลน้อย บ่เอาก็อย่า
แสดงว่าปลาตรงนี้มันมีปลาตัวใหญ่บ่ นี่
มันมีแม่มันอยู่บ่าวรันนี่
อ๋อ พอดีปล่อยแล้วนี่ พอดีเลี้ยงเลยนะครับ มา สาวดำดูเลยบัดนี้
จ้า
วันนี้ใส่ไว้ 10 อัน อันนี้ได้กุ้งอยู่สามตัว
โอ้ย
โอ้ สงสัยจะออกจากวงการใส่กุ้งแล้วล่ะวันนี้ บ่หมาน บ่หมาน
รอบหน้าเราต้องไปใส่แถวห้วยแล้วล่ะ
บ่
แม่น
ลองดูเนาะ
จ้ะ
ไป ลองให้คนหมานดูครับผม จะเป็นยังไง
ถ้าลุ้นนำกัน คนหมานสิยามอันแรกสิหมานอยู่บ่
ขอปลานิลหนึ่งตัวเด้อ
ป๊าด คือสิเอาปลาใหญ่แท้ล่ะ
<laughs> บ่หวังกุ้งแล้วล่ะ เพราะว่ายามไปสี่อันแล้วกุ้งได้ 10 ตัวนะครับ
ฟึบ ฟึบ ฟึบ
โอ้ โอ้ย ว่างเปล่า บ่เป็นหยัง
คักแน่อีหลีบ่าวรันนี่ ได้กุ้งสามโตเขาหล่อมาโพดโพ
โอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง รอบก่อนได้เยอะแล้ว
จ้ะ
รอบนี้ไม่หมานบ้างไม่เป็นไรนะครับ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เหลือลุ้นอีกสี่ตุ้ม ได้อยู่ ตุ้มละ 10 ตัว พอดีใส่ไข่เจียวบ่าวรันนี่
จ้ะ
นะ หนึ่งมา บ่อนี้จะหมานปลาเด้
เอาปลานิลให้บ่าวรันนี่ก่อน
มีบ่
ฟึบ
ไม่มี โอ้ เกือบได้ เกือบได้
บ่าวรันนี่ มื้อนี้บ่ได้กุ้งพอตำนี่ มื้อหน้าบ่ต้องมาใส่เด้อหม่องนี้เด้อ
บ่
แม่น
บ่าวรันนี่จะเอาแหมาขว้างเอาอยู่
เพราะว่าสาวตาดำใส่หัวอาหารให้มื้อคืนนี่นะ
ตั้งหลาย
ตั้งหลายเด้เป็นกำเป็นกำบักใหญ่เลย
โอ้โห
ก็คิดว่าแฮงใส่หัวอาหารหลายกุ้งแฮงเข้าอันตุ้มหลาย ผัดบ่แม่น
กุ้งมันหมดแล้ว
จ้ะ
ปกติมาใส่จุดนี้นะไม่พลาด กุ้งเยอะตลอด
แม่นบ่
แต่รอบนี้ไม่มีกุ้งเลย
โอ้
โอ้ ตาข่ายมันขาดเด้ นี่ รูบักใหญ่ แม่นหนูเข้าไปกัดบ่ เมื่อคืนก็ลืมดูครับผม เมื่อคืนนี่นะ บ่าวรันนี่มาใส่ตุ้มดักกุ้งกับ 2 ทุ่ม สาวดำเป็นคนใส่หัวอาหารให้
แม่นจ้า
นี่ รูบักใหญ่ผู้
อ๋อ
แม่นหนูกัดบ่
บ่าวรันนี่ซื้อใหม่เลย
โอ้ย ครบรอบ 1 ปีพอดีเนาะ
แม่น
ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อายุขัยก็คือประมาณ 1 ปีนี่นะ ไป สามอัน
ยังเหลืออีกสามด่างจ้า ตุ้มดักอันกุ้งบ่าวรันนี่ สรุปตัวที่อันยามไปแล้วนะ ได้ตุ้มละห้าหกโต แต่อันช่วงมาใส่ล้าหลังหมู่เมื่อกี้นี่ว่าบ่ได้ก็ยังได้พอตำพอก้อยอยู่เด้ แต่สาวตาดำว่ารอบนี้ย่านบ่พอฮอดตำพุ้นละบ่าวรันนี่
เรามาใส่สมัยแรกๆ ตอนประมาณช่วงเข้าหน้าฝนเนาะ
จ้ะ
ได้ปล่อยนะครับ มันเข้าเยอะมาก
แม่น
เข้าจนแบบว่า โอ้โห มันกินไม่ทันเนี่ย ได้ปล่อย แต่ว่ารอบนี้อยากได้พอกินก็ยากยาก <laughs> สลับกันเนาะ มา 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 ขอหมานสักอันหน่อยนะ โอ้ ได้อยู่ 10 กว่าตัวอันนี้
โอ้
เอ้า ได้แน่นอนไข่เจียวกุ้งสดวันนี้นะ ไป สองอัน อืด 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 โอ้ ปลาก็บ่เข้าเลยเนาะ
มิดซ้อยม้อย
ที่จริงปลาเยอะด้วยนี่นะ
แม่น
ว่าจะขอหลานอยู่ ขอมาขว้างแหหน่อยเด้อ ปลานิลปลาปากเยอะเด้
บรรยากาศอยู่นาคุณย่าก็เป็นตามานั่งชมวิวอยู่เด้อจ้า เพราะว่าเสียงนกฮ้องหลายเด้ นี่ แต่เสียทีหม่องนี่นะ ติดถนนใหญ่เกินไป เวลาเฮามานั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มาเสพบรรยากาศนะกะบ่ได้บรรยากาศดอก เพราะว่าเสียงรถวุ่นวันวุ่นวัน แต่ช่วงนี้บ่ค่อยหลายปานใด คือช่วงสิ้นปีแรกๆ มื้อเขาเจ้าเขาน์ดาวน์นะ โอ้ย รถสนั่นหวั่นไหวค่ะ คือพี่สังนี่เด้ แต่พอสิสองสามมื้อผ่านมาแล้วก็มิดซ้อยม้อย ผู้ใดก็กลับไปหาเฮ็ดล่าเฮ็ดงานกัน เฮ็ดการเบิดเนาะ ก็มิดละบัดนี้ เป็นไดสองอันสุดท้าย หมานบ่
หมานอยู่นิดนึง ไป พอทำเมนูอยู่ดอกนะครับผม เพราะว่าได้ปลาน้อยหนึ่งตัวไปปิ้ง
ช่วงนี้ก็หาอยู่หากินยากขึ้นนับมื้อเนาะ บ่าวรันนี่
บ่เป็นหยัง หากินคือเก่านี่แหละ <laughs> ยากก็หาคือเก่าครับผม
มามื้อนี้ได้กุ้งส่ำนี้ก็เลยคิดฮอดตอนที่มา สาวตาดำมาแต่ลาวแรกๆ มาใส่กุ้งนะ ป๊าด หาพี่สังกะหมาน พอมาอยู่ดนไปหรือว่าเป็นย้อนเฮาไปหากินตลอดโพดบ่ บ่าวรันนี่ มันจั่งเบิด
มันเป็นช่วงฤดู
อ๋อ
หน้าแล้งมันหากินยาก
จ้ะ
น้ำมันแห้ง หน้าฝนพุ้นละ ทีแรกว่าจะแวะเอากุ้งไปฝากปู่ซะหน่อย บ่ได้ <laughs> รอบหน้าพุ้นละ
ไป
อยากไปนำบ่ คอฟฟี่โดนหลอก <laughs> นี่ บ่วงบักใหญ่ก็ออกบ่ได้ โอ้ย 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 <laughs> โดนหลอกบ่
แต่งมาแต่ไสนะลูก
มา มา มาเอากุ้งออกช่วยพ่อเร็วๆ มา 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 นี่มาดูปลาหน่อย คอฟฟี่ คอฟฟี่เด้อไปใส่ด้วยเมื่อคืนน่ะ ประมาณ 2 ทุ่มนะ
บ่
นี่ ไปด้วยแล้วก็แอบกลับก่อน
<laughs>
พอใส่ตุ้มตะกุ้งเสร็จเลี้ยวหาคอฟฟี่ บ่เห็นแล้ว ขี่รถมา โอ้โห นั่งรออยู่นาพี่นะ <laughs> ไปส่งแล้วก็กลับมาก่อน หายหรือยัง เป็นไข้น่ะเฮ้อ หายหรือยัง นี่ โอ้ย โอ้ย รู้สึกว่าจะเดินตามหลังต้อยๆ ต้อยๆ นะครับ ถุงสุดท้ายแล้วเด้อ บ่มีขนมกินแล้วเด้อ รอบหน้าเด้อ
แง่นๆ บ่ได้ออกมาเลยบ่ บ่าวรันนี่
แง่นๆ คลอดลูกครับผม ออกมาแป๊บๆ ออกมาดื่มน้ำแล้วก็กลับเข้าไปใหม่
แม่นจ้า ช่วงนี้สาวตาดำรู้สึกว่าง่อนแง่นนะบ่ได้ออกมากินอีหยังมั่วซั่วเด้ ตอนเพิ่นได้ลูกใหม่นี่จะออกมากินแต่น้ำ ขนาดอันข้าวก็ยังกินแค่ข้าวดีดอกเด้บ่าวรันนี่
อีกสัก 2-3 วันพุ้นละนะครับ หมาคลอดลูกใหม่เด้ กินทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้เด้อนะครับผม คลอดลูกกินได้แต่ปูกับปลาเด้
แม่นบ่
แม่น
โอ้
กินปลา กินไก่ก็บ่ได้ ผิดนะครับ ผิดกรรมเด้
แตงคือกินไวแท้ล่ะ
แตงกินเร็วเด้อนะ
<laughs> บ่ได้หยามเบิ่งคอฟฟี่อันเดียวยังบ่เบิดอยู่บ่นี่
คอฟฟี่เป็นคนประหยัดเด้อ คอฟฟี่นะ ค่อยๆ กิน คอฟฟี่ว่า
ไป พอ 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 พอแล้ว
พอใส่ไข่เจียวอยู่บ่น้อ ถ้าได้สามตัวจะลาบปลาเนาะ
แม่นจ้า
อันนี้บ่พอลาบตัวเดียวนะ สามตัวพอดี
คันโตใหญ่คือรอบก่อนนะพอลาบแน่นอน อันนี้โตบ่ใหญ่ปานใดนี่
ไซส์กลาง
จ้ะ
หัวอาหารออกเลย เอ้า หัวอาหารบ่มีเลย
อันไหน
พุ่นน่ะ
อ๋อ มันเบิดบ่ละนี่
ปลามันกินบ่
สงสัยอยู่ท้องปลาเบิด
<laughs> ปลามันเข้าไปกินหัวอาหาร คอฟฟี่ก็อยากช่วยบ่พี่บ่ อยากช่วยบ่ มันแท้ๆ
มันของกันบ่
สรุปผลงานในเช้านี้ครับผม
ได้ 20 โตจ้า
เป็นไง
<laughs>
ไหนไหนไหน
พอดีใส่ไข่เจียวบ่ละนี่
โอ้โห ตุ้ม 10 อันนะครับนี่นะ นี่ หมานสุดก็คือปลาปากนี่แหละ พอดีนะครับ ดีกว่าไม่ไปใส่ดิ ถ้าไม่ไปใส่ก็ไม่มีกินนะครับ
จ้ะ
ไปทำเมนูครับผม ปิ้งปลาปาก ไข่เจียว กุ้งสุก
จ้ะ
โอเค ประมาณนี้
ตอนนี้บ่าวรันนี่เพิ่นก็ยังไปซื้อไข่อยู่จ้า นี่สาวตาดำไปล้างไปจ้ายขี้ฝุ่นขี้เพอะออกแล้วเรียบร้อย ยังเหลือประมาณหยิบหนึ่ง พอดีสาวตาดำบ่ได้กินพอดีตำกุ้งนะ ไว้ให้เพิ่นใส่ไข่เจียวจ้า เพราะว่ายังเหลือน้อยเดียว สาวตาดำก็คั่วปลาปากสิเอามาย่าง คิดอยากกินปิ้งหมูพร้อมเช้านี้ อันนี้ขาตุ้ยของหมูเด้อ นี่ มีหนังน้อยนึง แล้วก็เนื้อ สาวตาดำก็เลยโทรสั่งเพิ่นว่า ซื้อเห็ดเฟืองมาให้สาวตาดำแหน่เด้อ อยากกินป่นเห็ดเฟืองว่าซั่นเด้ ป่านนี้ยังบ่ทันมาเทื่อ เพราะว่าร้านอันขายไข่ก็พุ้นละ พุ้น อยู่แถวตลาดเต่างอยพุ้นละ ไกลเติบจ้า ประมาณ 2 กิโลนี่ล่ะ จากนาเฮาเข้าไปพุ้น เดี๋ยวสาวตาดำจะเอาหมูไปปิ้งก่อนจ้า เพราะว่าเบิ่งคักแล้วล่ะ หมูจะสุกล้าหลังหมู่ เพื่อถ้าบ่าวรันนี่มา พอดีหมูสุกเลย มาแล้ว
มีไข่มาส่งจ้า
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ไข่หมดเร็วๆ นะครับผม
<laughs>
เพิ่งซื้อมาหนึ่งแผงประมาณอาทิตย์กว่าๆ
จ้ะ
หมดอีกแล้ว
ได้อีหยังอันนี้
อันนี้เขาไล่แจกเมื่อกี้
ป๊าด คือสิดีแท้ล่ะ
เขาบอกว่า เอาเห็ดเฟืองบ่ เอา อันนี้บอก
มา สาวตาดำสิป่นให้กิน
อันนี้อุดหนุนยายพวง 40 บาท
จ้า เดี๋ยวย่างเห็ดเฟืองก่อนจ้า ป๊าด อ้าว อ้าว ไก่ผัดย่านที่สัง สุกเรียบร้อยจ้า บ่าวรันนี่
โอ้
ป่นเลย
ให้บ่าวรันนี่ป่นบ่
แม่นจ้า
บ่าวรันนี่จะทำไข่เจียว เพราะว่าเป็นเมนูที่ถนัดที่สุดแล้ว
จ้า
เมนูอื่นบ่ค่อยถนัด แต่ว่าก็ทำแซ่บเด้อ
จ้า
มา ไข่เจียวกุ้งสดครับผม สามฟองเบาๆ
ตีไข่กะจักเต้นจักด่องไปนำเนาะบ่าวรันนี่
ไม่รู้ใครเปิดเพลง
<laughs>
ช่วงนี้มีแต่งานบุญครับผม ช่วงนี้นะ หันไปทางไหนก็มีแต่เสียงเพลง
จ้ะ
หลังปีใหม่มีแต่งานเนาะ
แม่น
ขึ้นบ้านใหม่ผูกแขน โอ้ งานเยอะนะครับ หลังปีใหม่ อันนี้จะตำป่นเห็ดฟางเหรอ
แม่นจ้า
โอ้
เดี๋ยวตำหมากเผ็ดก่อน
มาประชันฝีมือกันเลยวันนี้ ไข่เจียว กุ้งสด
ไผสิเฮ็ดแซ่บก่อนกันบ่
บ่าวรันนี่แซ่บที่สุดในโลก กระเทียม หมดไปยังกระเทียม
ยังจ้า สาวตาดำซื้อกระเทียมมาไว้ทีละโลพุ้นเด้ เพราะว่าเฮ็ดกินตลอด
นี่เหลือนิดเดียว
<laughs> ผู้ใดใส่คือหลายแท้บ่าวรันนี่ เฉพาะนะ เวลาทอดไข่อะใส่กระเทียมหลายคือหยังนี่เด้บ่าวรันนี่นะ
ของแซ่บเด้ อันนี้ตำป่นเห็ดฟาง โอ้ สีสันเป็นตาแซ่บอยู่เด้อ กุ้งสดๆ ครับผม ใส่ไข่เจียว นี่ แค่นี้พอดีแซ่บนะครับ ชวบ เชฟกระทะเหล็ก ตอนนี้เป็นกระทะเก่าไปแล้ว สุกเรียบร้อยครับผม
ว้าว
ไข่เจียวกุ้งสด
สูตรไผ
สูตรบ่าวรันนี่
บ่าวรันนี่นะ ชอบกรอบๆ เด้อ แต่รอบนี้มันกรอบแฮงโพดบ่
พอดีนี่
พอดีบ่
แม่น
จ้า กับข้าวเฮามื้อนี้ก็มีทอดไข่ใส่กุ้งสดบ่าวรันนี่ แล้วก็ปิ้งปลาปาก แล้วก็แจ่วเห็ดเฟืองสาวตาดำจ้า ย่างหมูสามชั้น เฮ็ดหยังบ่าวรันนี่
กินข้าวชมวิว
ป๊าด ชมพี่สังละบาดที่นี่ ชมฝูงงัวบ่
แม่น เตียงยังบ่ได้ยกลงมาเลย
จ้า
เอามันปลิวด้วยนี่
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวสายด้วยกันครับผม พ่อกับแม่ก็ยังบ่ออกมาอยู่ แซ่บหลาย
อยากเผ็ดจักหน่อยบ่าวรันนี่
ผักก็เริ่มหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ผักชีกับผักกาดสร้อย
แม่นจ้า
ผักกาดดอกก็ปลูกบ่ขึ้นเลยเนาะ บ่รู้เป็นหยัง สงสัยอากาศมันเริ่มร้อนแล้วล่ะ หนาวแต่ตอนเช้าๆ นะครับผม สายๆ มาก็แดดจ้าเลยเด้ ไข่เจียวแซ่บๆ วันนี้นะ
แซ่บบ่ อันนี้เชฟเป็นคนลงมือเองเลยเด้อจ้า นี่
แซ่บเด้อ
คือบ่ใส่ลูกโดดแน่
ลืม
<laughs>
ใส่แต่หัวผักบัวกระเทียม หนาว
กินข้าวอิ่มแล้ว สาวตาดำก็สิพากันขึ้นไปหาหดดอกมงดอกไม้อยู่บ้านสวนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า